บทที่ ยี่สิบหก แมวสามตากลายพันธุ์ โกสต์ฮอน ควรจะเรียกว่าการสัมผัสแบบผิวหนัง เพราะทุกการเคลื่อนไหว มุ่งเป้าไปที่สิ่งหนึ่ง คือการเกาะติดศัตรู การพันกัน การขัดขวาง และการลิง ทุกการเคลื่อนไหวทำให้ร่างกายดุจงู ที่พันกับแขนขาของศัตรูแน่นหนา จนไม่มีทางให้ศัตรูโจมตี หากศัตรูเป็นผู้หญิง การใช้โกสต์ฮอนจะทำให้สามารถจับได้ หากเป็นผู้หญิงธรรมดา เธอจะรู้สึกอึดอัดในเพียงไม่กี่ท่าทาง หากข้าใช้โกสต์ฮอนต่อสู้กับชินเซเวียน เธอจะคิดว่าข้าเป็นคนลามกมากกว่าเดิม Han Sen จู่ๆก็เสียใจที่เลือกศิลปะการต่อสู้นี้มาเรียน อย่างไรก็ตามค่าเล่าเรียนไม่สามารถขอคืนได้ เอาเถอะ ข้าจะเรียนไว้ก่อนแล้วดูสิ Han Sen สงบใจและเริ่มดูและท่องจำโกสต์ฮอนอย่างระมัดระวัง เมื่อดูใกล้ๆ Han Sen พบว่าศิลปะการต่อสู้นี้ไม่ได้แปลกประหลาดอย่างที่ดูในตอนแรก มีทักษะขั้นสูงมากมาย โดยเฉพาะการมวยปล้ำและการต่อสู้ระยะใกล้ หลายอย่างเป็นประโยชน์และสามารถช่วยชีวิตได้ในช่วงเวลาวิกฤต มันต้องการความแข็งแรงของร่างกายสูงจริง โดยเฉพาะความยืดหยุ่น แม้แต่คนที่มีคะแนนยีนกลายพันธุ์เต็มแล้ว ก็ยังค่อนข้างยากที่จะตอบสนองความต้องการ เหตุผลที่ Han Sen สามารถผ่านได้ นอกจากคะแนนยีนศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังมีการฝึกหยกสกิน ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นได้อย่างมาก แต่การเริ่มต้นได้เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ศิลปะการต่อสู้ที่ต้องการการต่อสู้ระยะใกล้แบบนี้อันตรายที่สุด หากไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ อาจถูกฆ่าได้ง่ายในการต่อสู้จริง Han Sen จะไม่ใช้โกสต์ฮอนในการล่าสิ่งมีชีวิต หรือต่อสู้กับคนอื่นในสถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า ก่อนจะเชี่ยวชาญ ชินเซเวียน ถ้าเธอปล่อยข้าไว้ตามลำพัง ข้าจะปล่อยผ่าน ถ้าเธอยืนกรานให้ข้าลำบาก ข้าจะต้องใช้เธอฝึกโกสต์ฮอน Han Sen คิด เมื่อมาถึงสถานีโทพอร์ต Han Sen ยังไม่อยากเจอชินเซเวียน มองไปรอบๆเป็นครั้งคราว ไม่เห็นเธอจนเข้าสู่สถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า ในห้องของเขาที่ที่หลบภัยเกราะเหล็ก สัตว์ร้ายฟันทองแดงดั้งเดิม ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ Han Sen ตัดสินใจให้มันวิวัฒนาการต่อไปเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่ประตูที่หลบภัย พวกลูกแก้วของสวรรค์หายไป เป็นเวลาครึ่งเดือนแล้วนับตั้งแต่ Han Sen ออกจากสถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า ดังนั้นดอลล่าจึงไม่เคยถูกพบเห็น พวกเขาไม่ค่อยมีความอดทน จึงจากไป ที่จริง ลูกแก้วของสวรรค์รู้ว่าการเฝ้าประตูไม่มีประโยชน์ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าดอลล่าหน้าตาเป็นอย่างไร ดังนั้นแม้เขาจะเดินไปข้างหน้าพวกเขา พวกเขาก็ไม่สามารถจำได้ Han Sen ออกจากที่หลบภัยและเข้าไปในภูเขา เตรียมหาที่ห่างไกลเพื่อล่า หลังจากเข้าป่าลึก รอยเท้ามนุษย์เริ่มหายาก Han Sen เรียกเกราะเมื่ออยู่คนเดียว และเดินเข้าไปในภูเขาลึกขึ้น Han Sen ไม่ยุ่งกับการล่าสิ่งมีชีวิตธรรมดาอีกต่อไป เขาจะไล่พวกมันหรือเพิกเฉย และสนใจแต่การล่าสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมหายากเพื่อเป็นอาหาร ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ คือคะแนนยีนกลายพันธุ์และเลือดศักดิ์สิทธิ์ Han Sen ต้องการทำการวิวัฒนาการให้สมบูรณ์ ด้วยคะแนนยีนทั้ง สี่ ประเภทที่เต็ม มันจะช้ามากถ้าใช้แค่คริสตัลดำทำอย่างนี้สำหรับสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมข้าไม่จำเป็นต้องล่าเอง วิญญาณสัตว์ร้ายกลายพันธุ์ที่ได้จากชินเซเวียนเป็นสัตว์เลี้ยง น่าจะฆ่าสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมบางอย่างได้ถ้าเรียก Han Sen มองวิญญาณ สัตว์ร้ายรูปแมวดำที่ได้จากการแบล็กเมล ประเภทวิญญาณ สัตว์ร้ายแมวสามตากลายพันธุ์ สัตว์เลี้ยง Han Sen เรียกแมวสามตากลายพันธุ์และลูกแมวดำเล็กๆ ขนาดฝ่ามือปรากฏ มันถูตรงเท้าของ Han Sen ดูเหมือนแมวเลี้ยงธรรมดาด้วยตัวเล็กๆ และดวงตาโต สิ่งเล็กๆ แบบนี้ฆ่าสิ่งมีชีวิตพวกนั้นได้เหรอ Han Sen หยิบมันขึ้นมาดู ไม่เชื่อว่าสิ่งน่ารักแบบนี้จะมีความแข็งแรงมาก แต่แล้วเขาก็คิด ขนาดไม่จำเป็นต้องเป็นปัจจัย เนื่องจากเป็นวิญญาณสัตว์ร้ายกลายพันธุ์ มันต้องสามารถล่าสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม เห็นสัตว์ร้ายเกล็ดสามเหลี่ยมดั้งเดิมเดินแตร่วอยู่ใกล้ๆ เขาสั่งแมว ไปฆ่าสัตว์ร้ายเกล็ดสามเหลี่ยม เจ้าตัวเล็กร้องเหมียม และรวบรวมความกล้าวิ่งไปหาสัตว์ร้ายเกล็ดสามเหลี่ยม กัดหางมัน สัตว์ร้ายเกล็ดสามเหลี่ยม ลังเลและมองกลับไปที่แมว เหวี่ยงหางขึ้น สัตว์ร้ายเกล็ดสามเหลี่ยม แล้วตีแมวไปเหมือนบาสเกตบอล แมวสามตากลายพันธุ์ กรีดร้อง แล้ววิ่งซ่อนหลังเท้าของ Han Sen สั่นเทิม เธอหลอกข้า ไม่น่าแปลกใจที่เธอไม่กระพริบตา เมื่อให้นี่กับข้า มันเป็นวิญญาณสัตว์ร้ายไร้ประโยชน์ Han Sen จ้องแมวที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเขาด้วยดวงตาเบิกกว้าง Han Sen ลองอีกหลายครั้ง และแมวไม่มีประโยชน์จริง ไม่สามารถเอาชนะแม้แต่สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมที่อ่อนแอที่สุด สัตว์ร้ายฟันธงแดง ถูกไล่ล่าและวิ่งหนี ไม่เหมือนวิญญาณสัตว์ร้ายกลายพันธุ์เลย ทันใดนั้น Han Sen คิดถึงประเภทของวิญญาณสัตว์ร้าย ตามความรู้ของเขา วิญญาณสัตว์ร้ายที่สามารถเรียกมาต่อสู้เอง โดยปกติจะเป็นนักสู้หรือพาหนะ ในขณะที่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวิญญาณสัตว์ร้ายสัตว์เลี้ยง หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า แมวสามตากลายพันธุ์จะเผยความลับที่น่าประหลาด Han Sen จะค้นพบความสามารถที่แท้จริงของสัตว์เลี้ยงลึกลับ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ ยี่สิบเจ็ด สัญญาณขอความช่วยเหลือ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป